สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ จะไปหากับข้าวเนาะ นี่ไง สวิงเรา สวิงกับกะละมัง วันนี้เอากะละมังไป กับสวิง เดี๋ยวไปถ่ายตอนตักให้ดูเนาะ มันจะหมานไหม ตักกุ้งครับ FC ทุกคน ว่าจะหมานไหม ไป ตามเลยครับ มาเฟซบุ๊ก นี่เขาสำคัญ ไหนดูดิ นี่ไง นี่ กุ้ง กุ้ง นี่กุ้ง นี่กะละมัง
វាអស់ហើយ ของปืนนี่เลย
เกือบลอย ตรงไหนเนาะ ทำเนี้ย มาดูนะ โอ้มีปลาด้วยครับ ปลาอะไรเนี่ย
เนื้ออ่อนมั้ย
ปลาเนื้ออ่อน ใส่ใบไม้อย่าให้มันกระโดด เฉยๆ หรือว่าเอาออกก่อนไหม
นั่นแหละ ไม่ต้องใส่เยอะ
เห็นไหม
เอ๊ะ
ในปลาเนื้ออ่อนนี่ ไหนตัก รุ่นใหญ่เนี่ย สำคัญ น้ำมันลด โอ้โห ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
เพราะมันยกไม่ได้ไงหนัก
หนัก ไป โอ้โหนี่มันเยอะ ละกำสองกำ
หอยเชอรี่ด้วย ไหน
เนี่ย อีโฟมเลยเนาะ โอ้โห ตัวเล็ก อู้ตรงนี้เยอะเยอะ เยอะเลย มันอยู่ในกอใหญ่นั่นเนาะ ข้างๆ นี่ คักคักคัก เก็บใบไม้ออก ไปขออนุญาต ตักก่อนครับ เดี๋ยว ตักให้เสร็จก็เดี๋ยวสรุปผล ตอนขึ้นครับไป ตามครับ นี่ด้วย โทรศัพท์ เปิดดิได้เยอะขนาดไหนเนี่ย ได้ปลาด้วยครับ FC ทุกคน โอ้โห คัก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 เนาะ หากินซำนี่โบ ปลาตู กุ้งไซส์ใหญ่ๆปลาตัวโตๆ เชอรี่หัวใหญ่ๆ หากินซำนี่บ่เจ้า <laughs> ไป เก็บทุกตัวมีประโยชน์ ตักในนี้เมื่อวานก็ตักเหมือนกันแต่วันนี้ตักเดี๋ยวปล่อยให้ทิ้งช่วงสัก อาทิตย์หนึ่งก่อนเนาะค่อยไปตักอีก แค่นี้แหละครับไปกลับบ้านย่างเกลือครับ FC ทุกคนหลังจากที่เราไปเก็บปลาอยู่ริมคลอง ไปตักเอาสวิงตัก อยู่ริมคลองมาแล้วก็ เอามาย่างครับ เอามาย่างเกลือ หอม ส่วนกุ้งก็ ให้น้องเขาเอาไปทำ กุ้งเต้นครับ FC ทุกคน สองเมนูวันนี้ เมนูปลาย่าง กับก้อยกุ้งครับ แซ่บๆครับผม สวัสดีครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆนี่กุ้งที่เราเก็บ น้องก็เก็บคัดยังไม่ได้คัดครับให้น้องเขาทำเนาะ
เทียบวะอ่ะ
คั่วเอาบ่
อืม คั่วแต่กุ้งอ่ะ คั่วแล้วก็ใส่เครื่อง
ไม่ได้ก้อยบ่
ไม่ได้มีเครื่องก้อยอะดิ ไม่ได้เอามา คั่วเลยแล้วก็ใส่พริกป่น
นี่จะคั่วก่อนเนาะ คั่วดีกว่าเมื่อวานกินกุ้งเต้นแล้ว มันนี่คั่ว คั่วแล้วก็คั่วให้มันสุกก่อน เอาไปราดพริกป่นเอา อบเลยแบบนี้เราอบเลย นี่ เริ่มหยดน้ำ เป็นนั้นเลย
น้ำปลาไม่ใช่หรอ หยอดน้ำปลา
เค็มบ่ น้ำปลา ทำแบบง่ายๆ บ้านๆ ครับ FC ทุกคน กินแบบนี้แหละ เมนูแบบใหม่ๆ มั่งเนาะ คั่วน้ำปลาก่อน ค่อยเอาไปปรุง น้ำมันออกด้วย ใส่รสดีด้วย เค็มบ่ ใส่น้ำปลาแล้วเมื่อกี้ โอ้ ดูน้ำมันออก น้ำในตัวกุ้งมันออก น่ากินไหมครับ FC ทุกคน กินหมดบ่ ชิมดูก่อน กลัวมันเค็ม ถ้าเค็มต้องเติมน้ำเนาะ เติมน้ำให้มันแห้งใหม่ อื้อหือ พอดีเลย เดี๋ยวให้น้ำมันแห้งก่อนเนาะ ต้องอบก่อน ให้น้ำมันแห้งก่อนครับ แห้งแล้วมั้ง แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเอาไปปรุง ปรุงใส่พริกป่นเนาะ พริกป่น แค่นี้แล้วเนาะ ต้องใส่เยอะ เราไม่ได้คั่วใส่กะเพรา เราคั่วใส่รสดี ผงชูรส ใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่หลายใส่หลาย เขาว่า เฮาก็ว่า แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนี่ย กลิ่นหอมพริกป่นเลย เสร็จแล้วครับ กุ้งคั่ว น้ำปลา กลิ่นหอมรสดี ไม่ต้องใส่กะเพราสูตรนี้ ได้กลิ่นหอมอันนี้พริกป่น ได้กลิ่นหอมพริกป่น ตะไคร้ก็ไม่ต้องใส่ รสดีมันสำเร็จรูปแล้วรสดี แซ่บครับผม ปลาย่างก็ กินกับปลาย่างด้วย เอาไว้กินข้าวครับ จานเลยยายปลายังไม่สุก
หนูอยากไป
โอ้ยายเสื้อเหลืองกลับมาแล้วครับ
อาบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
มาแล้ว มาแล้วกินแล้วก็นอน ถ้าไม่พอก็
ป้าจ๋า
เรากินพรุ่งนี้
ถ้าหนูอาบน้ำอ่ะแล้วหนูเข้า
กินให้หมดเลย
ไปดูน้ำปุ๊บน้ำเต็มเลย น้ำเต็ม เป็นน้ำที่หมดนี่เลย น้ำอะไรที่ชอบ
พอดีไหมน้ำจิ้มเปรี้ยวไปปะ ยัง จิ้มยัง <laughs> มีเดี๋ยวแม่บอกว่าเปรี้ยวไป <laughs> น้ำปลาเยอะแล้วนะ
น้าหนู
พอดีไหม แม่จิ้มมายัง
เอ็มเตะไกลแต่เลิกไง
นี่อาจจะเอ๋
เอ็มเตะไกล
อาจจะเอ๋
ตำตะไคร้ครับตำตะไคร้กินเมี่ยงเมื่อตอนเที่ยงเลยกินข้าวตำตะไคร้แต่ตอนเย็นกินอีก อร่อยดีนะสูตรนี้
ใช่แล้ว
ลอง เอาแว่นไหม เอาแว่นส่องทะลุอ่ะรู้ว่าปลาไข่หรือปลาไม่ไข่
แฟน ใช่ปะ ว่าตีเคลียร์แล้วดังไปใหญ่อัน
แย่งแล้วครับแย่งแล้วนั่นไงนั่นไง เวลาเขาพูดแล้วไม่เชื่อไง กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน นี่ก็กุ้ง
อีกคนใดนะว่า
ราดพริก กุ้งราดพริก แซ่บๆครับผม
ฝนตกแล้ว
ตกไปแล้วฝนตกแล้วจับเขียดได้เยอะ
สั่งมาเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เขียนฝนตก
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับผม ปลาไม่สุก ตาขาวแล้วสุกแล้ว กินแบบง่ายๆแบบบ้านๆหาอยู่หากินแบบนั้นแหละ ต้องหาวิธีเอาเนาะ เราตักไป2 ครั้งแล้วเมื่อวานเราก็ตักวันนี้เราก็ตักก็เลย วันนี้ตักได้โลนึงเนาะเมื่อวานได้2 ก้อย ก็พอได้ วันนี้ได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้ง เดี๋ยวเว้นก่อนเนาะเว้นระยะเดี๋ยวไปตักอีก ถ้าน้ำไม่ขึ้นไม่ลง กินข้าวด้วยกันครับขออนุญาตกินข้าวครับ กินกับยายคนเก่า เขาเปลี่ยนเสื้อวันนี้สีเหลืองอีกแล้ว พระเจ้าครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับแซ่บๆครับผม ตั้งใจจะโดยเสียเทพเราเนี่ย ก็ได้นั่นจริงเนาะ ห้องบ่ แล้วแล้วไง ขักหันเนาะ ยันแล้ว กดงาบ่ไง
ก็เคลียง